วันนี้เราอยู่ที่สนามกอล์ฟกัสซันเลกาซี่นะครับที่เชียงใหม่นะครับอยู่ที่หลุมหนึ่งนะครับผม ท่านนักกอล์ฟเคยไหมครับว่าท่านนักกอล์ฟเนี่ยอยู่ๆว่าเพื่อนทิ้งหมดเลย สุดท้ายต้องออกรอบคนเดียว จริง ๆ การออกรอบคนเดียวดีไหมผมบอกเลยว่า มันทำให้เราโฟกัสได้มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าเรื่องของการที่จะถูกเพื่อนแซวบ้าง ถูกเพื่อนกลั่นแกล้งบ้างเวลาเราฝึกซ้อมหรือเวลาออกรอบนะครับ การออกรอบคนเดียวเนี่ยเราต้องทำให้ตัวเองเนี่ยมีการโฟกัสได้อย่างเต็มที่นะครับ ผมมีหลักๆ 4 ข้อเลย อยากให้ท่านนักกอล์ฟลองไปนำใช้ดูว่า มาดูว่าท่านนักกอล์ฟเนี่ยออกรอบคนเดียวเนี่ยสิ่งที่เราต้องคิดต้องทำเพื่อให้เราทำคะแนนได้ดีขึ้น มากกว่าตอนที่ไปอยู่กับเพื่อนเนี่ยหรือว่าเอาไปปรับใช้กับเพื่อนได้นะครับ 4 ข้อหลักๆ มีอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกนะครับ เรื่องของการฝึกซ้อม ผมอยากให้ตีออกไป 2 ลูก เพื่อ check up ตัวเองว่าตัวเองเนี่ย สิ่งที่ตัวเองคิดลูกแรกกับสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำเนี่ย เป็นแบบไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องดูก๊วนหลังด้วยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออาจจะทำให้ก๊วนติดได้ แต่การฝึกซ้อมเนี่ย ส่งผลให้ท่านนักกอล์ฟดีขึ้นตรงไหน ข้อแรกเวลาเราเล่นเนี่ย เราเลือกแบบเลย เราจะเล่นแบบตีบุกเต็มที่ลูกแรกของเราไปที่กลางแฟร์เวย์ หรืออาจจะเล่นไม้3หรือ safe ให้มากที่สุดเพื่อให้ ตัวเองเนี่ยไม่อยู่ในอุปสรรคนะครับ ข้อแรกคือตี 2 ลูกนะครับ ข้อ2นะครับดูเรื่องของเกมการเล่นนะครับ ให้ปรับใช้กับลูกแรก ไม่ใช่ว่าเราอยากจะตีเพื่อบุกหรือว่าเราจะสู้ข้ามอย่างเดียว เราต้องรู้ว่าแบบแผนของเราเนี่ยเหมาะกับสนามไหม สนามนี้เขาวาง layout ให้เราเล่นแบบไหน ปรับตัวให้เข้ากับสนาม แล้วก็เล่นได้ทั้งเกมบุกและเกมสู้นะครับ สำหรับข้อ2นะครับสำหรับข้อ3นะครับ ที่เราฝึกซ้อมมาสนามใดนะครับ ตีเป็นพันๆลูกเป็นหมื่นๆลูกเลย ผมอยากให้ ท่านผู้ชมนะครับ เอาลูกตรงนั้นออกมาใช้ เราซ้อมมาแบบไหน เราตั้งใจทำสวิงแบบไหน ให้เอาตรงนั้นนะครับมาใช้อย่างเต็มที่ เราจะได้รู้จักตัวเองได้มากขึ้นว่าเราเลือกเล่นหรือว่าใช้สวิงนั้นดีมากพอแล้วหรือยังครับ เดี๋ยวข้อ 4 เดี๋ยวผมตามไปบอกตรงนู้นนะครับ นี่ครับ draw เข้ามา เล็กน้อยออกขวาแฟร์เวย์เล็กน้อยแต่ โอเคคิดว่าโอเคอยู่ครับเดี๋ยวลูก2จะลองตีเป็นไม้3ดูเพื่อให้ชัดเจนเลยว่าลูกจะตีไม่ถึงซ้ายแล้วก็ safe ครับ โอเคครับไปทางซ้ายนะครับ ถือว่ายังปลอดภัยอยู่ครับ พอเราเล่นมา2ลูกนะครับ มันจะมีลูกที่เป็นลูกที่บุกกับลูกที่วางนะครับ มันจะสอดคล้องกับข้อ2ก็คือเรื่องของการวางแผน ถ้าเราวางแผนได้ถูกต้อง ให้เหมาะกับสนาม หรือว่าเหมาะกับระยะของตัวเองในการสู้นะครับ ปรับใช้ตัวเอง ในแต่ละที่แต่ละสนามให้ถูกต้องจะทำสกอร์ได้ดีขึ้นครับ เดี๋ยวลูกนี้ผมจะตีวางดูนะครับ ในระยะประมาณ210หลานะครับ เราจะเล็งข้ามทรายนะครับ เพราะว่าจุดเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุดเลยนะครับ โอเคครับ ลูกออกไปตรงดอเหมือนเดิม ลูกถนัดครับ โอ้โห กระโดดเป็นม้าเลยครับ ลูก เดี๋ยวไปดูลูกที่ผมตี driver นะครับ เป็นลูกสู้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ลูกนี้ครับ ลูกที่บุกมานะครับ อยู่ใน rough นะครับ แต่โชคดีว่าลายดี การสู้มานะครับ ต้องบอกก่อนว่าคุณอาจจะไม่โชคดีตลอดไปนะครับ ลูกนี้นะครับ ผมตีมา ผมถือว่าผมโชคดีอยู่ใน rough ลูกนี้ผมจะลองสู้ดู ว่าการสู้ของผมหรือว่าการเลือกแบบแผนของผมตอนแรกเนี่ย ดีหรือไม่ดียังไง เดี๋ยวเราลองไปตัดสินใจดูครับ แต่จำไว้นะครับ คุณจะไม่โชคดีอย่างนี้ตลอดไปครับ 240 หลานะครับ ถึงธง เหล็ก 2 บน rough หน้ากรีนมีซ้ายกับขวานะครับ ลองสู้ดูครับ โห ลูกนี้ฟังเสียงนะครับ โดนไม่ดีเลยครับ โดนใบบนเลยครับ ผมบอกแล้วครับว่าคุณอาจจะโชคดีตรงนี้ แต่การตีในอุปสรรคนะครับ ยากมากกว่าการตีบนแฟร์เวย์แน่นอนครับ เดี๋ยวไปดูลูกกันนะครับว่าเมื่อกี้เสียงแย่มากเลย โดนด้านบนแล้วล่วงไปทางซ้ายนะครับ ไม่รู้ จะตกทรายทางด้านซ้ายหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูครับ ลูกนี้นะครับเป็นลูกเหล็ก2นะครับเราอาจจะไม่โชคดีเสมอไปครับ ผมบอกแล้วว่าการตีในอุปสรรคเนี่ยมันไม่ได้เปิดโอกาสให้เราทำคะแนนได้ดีขึ้นครับ เหล็ก4กลับไปทำได้ระยะไกลกว่า แล้วก็อยู่ในแฟร์เวย์ ในตำแหน่งที่ดีกว่านะครับ อย่างลูกนี้นะครับ104 หลานะครับ อย่าลืมนะครับ การที่เราฝึกซ้อมมาในสนามนะครับ ข้อ 3 มันสำคัญมากนะครับ เพราะว่า เราจะเลือกเล่นช็อต เลือกเล่นในสิ่งที่เราซ้อมมา และทำให้เรารู้จักตัวเองได้มากขึ้นครับ อย่าลืมข้อ3เป็นเด็ดขาดนะครับ104 หลาครับ ลูกนี้นะครับใน rough โดนใบบนนะครับผม ลูกตีใน rough เนี่ยมันทำให้เกิด error มากกว่าการตีบนแฟร์เวย์นะครับ ลูกออกไปผลงาน ไม่แย่ on แต่ไม่ดีพอกับการที่เราตีใส่ธงนะครับ บุกอาจจะไม่ดีเสมอไปครับ เดี๋ยวลองไปดูลูกเซฟกันดูครับ ลูกที่เซฟมานะครับ เหลือแค่ 64 หลา เป็นแค่ right rough เองนะครับ ถือว่าผมบอกเลยว่าทำผลงานมาได้ดี ไม่เคยเล่นแผนวาง เรามาเล่นแผนวางกันวันนี้ว่าจะทำคะแนนได้เหมือนแผนบุกไหม 64 หลาครับ โอ้โห ลูกพุ่งชาร์จตรง ผมบอกเลยว่าตำแหน่งที่อยู่นะครับ ดีกว่าตำแหน่งลูกที่สู้มาแน่นอน ไปดูผลงานกันเลยครับว่า ผมเลือกเล่นแบบไหนได้ดีกว่ากันครับ สองแผนนะครับ ลูกที่บุกกับลูกที่วางมานะครับทำให้เรารู้ว่าเราควรเล่นเกมไหนในจังหวะไหนของชีวิตนะครับ ของการเล่นกอล์ฟบางทีเราจะไม่ต้องสู้ตลอดเลย หรือว่าอาจจะไม่ต้องวางตลอดเลย ต้องดูใน daily หรือว่าในแต่ละวัน ข้อ 4 นะครับสำคัญนะครับ ดูศักยภาพตัวเองของเราในแต่ละวันนะครับว่าเราตื่นมาคอเคล็ดไหม เรามีปัญหาเรื่องการนอนหรือว่าการนอนไม่หลับตื่นเต้นได้ออกรอบกับเพื่อนไหมครับสำรวจตัวเองก่อนที่จะมาเล่นกอล์ฟนะครับ สรุป 4 ข้อเลยนะครับ ข้อ 1 นะครับ ฝึกซ้อมโดยการใช้ลูกกอล์ฟ2ลูกนะครับ ก็คือการเล่นเกมบุกกับเล่นเกมสู้นะครับ ข้อ 2 นะครับ การวางแผนในแต่ละบอลของการตีลูก 1 หรือลูก 2 นะครับ ปรับใช้ให้เหมาะสมกับสนามที่เราเล่นนะครับ ข้อ 3 สิ่งสำคัญเรื่องของการฝึกซ้อมที่เราซ้อมมาหลายๆหลายๆช็อตหลาย ๆ ครั้งที่สนามใดนะครับ เอามาใช้ที่สนามให้อย่างเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ไม่ต้องตกใจว่าเราตีปุ๊บเดี๋ยวลูกจะออกซ้ายออกขวา เราไม่ต้องสนใจนะครับ เราฝึกซ้อมมายังไง เราทำมายังไง เราทำให้ดีที่สุดครับ ถ้าทำไม่ดีเราแค่ไปฝึกซ้อมใหม่นะครับ ข้อ 4 นะครับสำรวจตัวเองนะครับ ว่าร่างกายเราพร้อมมากน้อยขนาดไหนในการเล่นหรือว่าการออกรอบแต่ละครั้งนะครับทำให้เราจะทำคะแนนได้ดีขึ้นนะครับ 4 ข้อหลักๆครับ อยากให้ลองไปนำใช้ดูกันนะครับ ขอบคุณครับ